ใจ ถ้าดีใจต้องบอกไม่ธรรมดานะอาทิตย์นี่
อ่า
ยกย้ายใส่สะโพก อ้าวบอลเซตกันใหม่ครับกันทราลม อนุวัฒน์ ออกซ้ายมาครับ ชัชวานให้เข้าในสวยมากครับแล้วเบิ้ลมาขวายิงเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับกันทราลมขึ้นนำแล้วครับโอ้โหจังหวะยิงของพี่พบครับและต้องชมครับจังหวะนี้เป็นทีมโกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
บวกหนึ่งแล้วทางด้านกันธรารมครับแล้วก็คนจบสกอร์นี่คือพี่ภพแสงจันทร์ครับจังหวะนี้ทำเกมขึ้นมาเปิ้ลออกมาทางฝั่งซ้ายแล้วก็พี่ภพจบลูกนี้ครับมองไปทีคือก้นตาข่ายครับ หนึ่งศูนย์ ครับกันธรารมขึ้นนำอิสลามวิไลแห่งประเทศไทยครับ